ยอดมวยสามปส พันธ์พยัคฆ์ จิตรเมืองนนท์มวยฝีมือขั้นเทพจากสมุทรปราการ พร้อมท้าทายระบบอัสซาดุลลา อิมานกาซาลีเอฟ นักสู้ผู้ไม่เคยแพ้ใครจากรัสเซีย ในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท ขึ้นป้ายคู่เอกของศึก ONE ลุมพินี หนึ่งสองสอง ที่จะระเบิดความมันขึ้นในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ พันธ์พยัคฆ์ยอดมวยฝีมือระดับพระกาฬผู้เคยสร้างชื่อด้วยการคว้ารางวัลนักมวยไทยยอดเยี่ยมจากสมาคมผู้สื่อข่าวแห่งประเทศไทย สาม ปีซ้อน ฝากผลงานล่าสุดเอาไว้ในศึก ONE ลุมพินี หนึ่งร้อย เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ด้วยการสาดแข้งซ้ายไล่ถล่มคู่ชกชาวอิหร่าน มาจิดเซดาลีไม่ยั้งตั้งแต่ยกแรก จนคว้าชัย ที เค โอ ในยกสุดท้าย เดิมทีพันธ์พยัคฆ์มีคิวดวลกับอัสลัมจอนออติคอฟ ในศึก ONE ลุมพินี หนึ่งหนึ่งสี่ เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา แต่สุดท้ายเขาต้องถอนตัวไปอย่างน่าเสียดาย เนื่องจากได้รับบาดเจ็บระหว่างฝึกซ้อม ซึ่งหลังพักฟื้นจนกลับมาฟิตเต็มถัง อีกครั้งพันธ์พยัคฆ์พร้อมกลับมาโชว์ฝีมือให้แฟนๆหายคิดถึง โดยตั้งเป้าหมายหยุดสถิติไร้พ่ายของอัสซาดุลลาให้ได้ ทางด้านอัสซาดุลลา ปัจจุบันถือครองสถิติไร้พ่ายตลอดอาชีพ เก้า ไฟต์ ซึ่งในจำนวนนี้เป็นการคว้าชัยชนะในศึก ONE ลุมพินี ห้า ครั้ง และเป็นการเอาชนะน็อกคู่ต่อสู้ทั้งชาวไทยและต่างชาติได้ถึง สี่ ครั้ง ซึ่งผลงานล่าสุดเกิดขึ้นในศึก ONE ลุมพินี หนึ่งหนึ่งสาม เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา โดยจัดการปิดเกมน็อกยก สอง เด่นภูไทย เอ็ม ซี ซุปเปอร์เล็กมวยไทย พร้อมรับโบนัส สามแสนห้าหมื่น บาทเข้ากระเป๋าเป็นครั้งที่ สี่ รวมเป็นเงิน หนึ่งล้านสี่แสน บาท ไม่รวมค่าตัว ไฟต์นี้อัสดุลลาพร้อมยกระดับความร้อนแรงขึ้นอีกขั้น ด้วยการหักด่านระดับยอดมวยอย่างพันธ์พยัคฆ์ เพื่อพิสูจน์ตัวเองและขยับเข้าใกล้เป้าหมายสูงสุดในการคว้าสัญญา ONE มาครองต่อไป ทางด้านพันธ์พยัคฆ์ที่มีประสบการณ์มวยไทยโชกโชนและฝีมือจัดจ้าน จะสามารถสกัดทางฝันคว้าสัญญา ONE ของอัสดุลลา ที่ไม่เคยแพ้ใครตลอดอาชีพได้หรือไม่ แฟนมวยทั่วประเทศห้ามพลาด